พูดถึงเรื่อง East Water หน่อยว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเนี่ยให้พี่วิเชียรอธิบายนะครับ เพราะว่างานกลุ่มศิลปะอยากจะขยายผลเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม
อ๋อ
เรื่องของการมีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆนะครับพี่วิเชียรพอที่จะรู้เรื่องมากกว่าใครนะครับเดี๋ยวพี่วิเชียรอธิบายครับ
อ๋อก็อีสวอเตอร์เป็นบริษัทลูกของการประปาภูมิภาค
ครับ นะฮะ
นะครับก็ ทำหน้าที่ในการบริหารน้ำดิบ
อือฮึ
นะครับคำว่าบริหารน้ำดิบก็คือเขาก็ไปสัมปทานแหล่งน้ำของกรมชลประทานทุกแหล่งเช่น
บริษัทลูกนี่หมายความว่าเป็นเอกชน
เป็นที่การประปาก่อตั้งขึ้นแล้วก็
ให้เอกชน
มีเอกชนเขาถือหุ้นร่วมหุ้น
รัฐวิสาหกิจไง
แล้วก็ตอนนี้หุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อ๋อ
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันถึงได้มีผลประโยชน์ร่วมกันหรือไงหรือไง
ก็เป็นนโยบายที่การบริหารจัดการน้ำดิบคือน้ำเนี่ยบางทีเข้าไปสู่ระบบอุตสาหกรรมไม่จำเป็นต้องไปทำเหมือนน้ำประปา
อืม
ส่งน้ำดิบเข้าไปแล้วโรงงานอุตสาหกรรมก็เอาไปใช้ได้เลย
อ๋อ
นะครับนี่เขาก็สัมปทานตรงเนี้ยหมดเลยทั้งเขตภูมิภาคเนี้ย
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่างหนองปลาไหลอ่าง
อ๋อระยอง
บอกกายอ่างอะไรนะครับก็สัมปทานหมดหรืออ่างบางพระอ่างอะไร
คือชาวบ้านไม่ได้ใช้ไปใช้ที่อุตสาหกรรม
ชาวบ้านได้ใช้ก็คือน้ำประปา
อ๋อก็คือไปทำน้ำประปาแล้วไม่ได้ใช้
ใช่แต่ว่าน้ำประปาเนี่ยการประปาภูมิภาคเนี่ยก็ต้องซื้อน้ำประปาจากอีสวอเตอร์
น้ำดิบ อือฮึ
ถ้าจำไม่ผิดมัน7 บาทหรือ8 บาทประมาณ8 บาท
อือฮึ
นะครับซึ่งอีสวอเตอร์ก็ไปซื้อน้ำดิบจากกรมชลประทานคือจ่ายค่าธรรมเนียม50 ตังค์ ก็อาจจะกำไร7.50
อ๋อ
บาทอย่างนั้นนะครับแล้วก็ การประปาของชาวพัทยาชาวบริเวณนี้นะฮะชลบุรีตอนนี้ก็จะต้องซื้อน้ำที่แปรรูปจากน้ำดิบเป็นน้ำประปา
อ่าฮะ
ก็อาจจะอยู่ที่ราคา10 กว่าบาท
ราคาสูงว่างั้นนะ
ราคาสูงขึ้นไปอีกครับ
ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ควรเป็นงั้นซึ่ง มีเทศบาลที่เขาผลิตน้ำเองแล้วก็ไม่ได้ผ่านการประปาภูมิภาคนะครับก็คือเทศบาล เมือง
อืม
นครสวรรค์ ผลิตน้ำประปาเองโดยเอาน้ำจาก แม่น้ำ อะไรนะแม่น้ำปิงแม่น้ำปิงหรือวัง
เป็นวัง
นะฮะสูบขึ้นมาแล้วก็มาทำประปาขายให้กับ
ขาย
เทศบาลประชาชนในเขตเทศบาล
ครับ อันนั้นได้ราคาถูกไหม
3.60 บาท
แต่ที่
ซึ่งเทศบาลจะได้กำไรปีละ6 ล้านบาท
อ๋อ
ครับ
ไม่ต้องไปเข้ากับบริษัท
ครับซึ่งทุกวันนี้อีสวอเตอร์เนี่ยก็เป็นผู้ถือหุ้นบริษัทอีสวอเตอร์เป็นบริษัทมหาชนที่จะต้องทำกำไรเพื่อผู้ถือหุ้นนั้นกำไรที่มากมายก็เลยแบ่งให้ผู้ถือหุ้น
อ๋อ
ผู้ถือหุ้นก็ไปแบ่งกันแต่ประชาชนก็ต้องบริโภคน้ำแทน
คือหุ้น อืม
ครับ
คือผู้ถือหุ้นนี่กับเป็นหุ้นที่ขึ้นระดับประเทศหรือระดับโลกใช่ไหมหุ้น
หุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยครับ
โอ้
ในตลาดหลักทรัพย์ไทย
ก็อาจจะเป็น
แล้วก็ผู้ถือหุ้นก็อาจจะมีทั้งบริษัทอีสวอเตอร์มีต่างชาติไม่มีหน่วยงานของรัฐมีการประปาแล้วก็มีบริษัทมีต่างชาติแล้วก็มีประชาชนธรรมดาเข้าไปถือหุ้นอาจจะมีนักการเมืองเข้าไปถือเยอะด้วย
ที่ประ ประชาชนนี่คิดว่าสำรวจไหมว่ามีมากน้อยขนาดไหนที่ไปถือหุ้น
ก็ตัวเลขนั้นไม่ได้ตรงไปสามารถเปิดดูในรายการ ของตลาดหลักทรัพย์ได้ว่า อีสวอเตอร์ ซึ่งมันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ว่ามีผู้ถือหุ้นต่างชาติเท่าไหร่ในประเทศเท่าไหร่มีใครบ้างแล้วทั่วไปอีกเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็พี่น้องประชาชนก็ไปตรวจดูได้อยู่
ครับไปดูไปศึกษาดูข้อมูลนะครับ
ครับ ไปศึกษาดูได้
ว่าผลดีผลเสียแล้วก็ ส่วน สิ่งที่ได้ผลประโยชน์เนี่ยไปทางไหน
คือทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้มันควรจะเป็นประโยชน์สูงสุดกับประชาชนแต่กลายเป็นว่าเอามาทำกำไรก่อน
ครับ ประชาชน ครับ
งั้นประชาชนถ้าสมมติเกษตรกรจะเอาน้ำจากอ่างไปใช้อย่างเงี้ยคงจะต้อง
ไม่ได้เพราะว่าใช้น้ำดิบไม่ได้ต้องใช้น้ำประปา
คือ ใช่ไม่น้ำดิบใช้ได้แต่ว่าต้องไปซื้อกับอีสวอเตอร์
อ๋อ
ในอีสวอเตอร์ก็คงเป็นกำไรนั้นถ้าแถวนี้เกษตรกรจะใช้น้ำดิบจากแหล่งน้ำที่สัมปทานไปแล้วเนี่ยเหมือนกับถ้าไปเอาน้ำซึ่งเขาสัมปทานแล้วเนี่ยก็เป็นการลักทรัพย์นะ
ก็ราคาสูง ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยอ่างเก็บน้ำหรือว่าสิ่งที่สร้างมาเขื่อนหรืออะไรก็แต่เนี่ยผลเนี่ยเพื่อจะให้กับ
มันควรจะเป็นสาธารณะ
เป็นสาธารณะเพื่อให้การเกษตรใช่ไหมฮะ
จากเกษตรคือให้ประชาชนทั่วไปแหละจะเกษตรกรรมหรือการอยู่อาศัยก็ต้องควรจะ
แต่มาณวันนี้กลายเป็นเรื่องที่บริษัทสัมปทานไปแล้วก็เพื่อจะจ่ายลงมาอีกทีหนึ่ง
ไปหากำไรใช่
ซึ่งประชาชนรับผลกระทบคือใช้ของแพง
ทำกำไรก่อน ใช่
อันนี้น่าคิดครับ
ครับ